เก็บเงินปลายทางครับเพื่อนเก็บเงินปลายทางนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงนะครับพี่แสวงนะครับพี่แสวงจากจังหวัดนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บเดียวนะครับพี่แสวงนะครับจากนครราชสีมานะครับสั่งกันมาแล้วนะครับ2ใบนะครับเดี๋ยวมาจัดของนะครับให้กับพี่แสวงกันนะครับ ก็เริ่มต้นเลยนะครับแบงค์ร้อยช้างแดงผ่านใช้น้อยๆสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับจำนวนนะครับ2ใบนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยนะครับผ่านใช้น้อยมากๆแบบนี้เลยนะครับใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับบล็อกแบ็กนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาแปะใบคอนกันนะครับ3 นาทีนะครับ ที่สำคัญนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆติดต่อมาได้เลยนะครับทางไลน์และเบอร์โทรนะครับทางไลน์และเบอร์โทรนะครับซูมกันนะครับถ้าซูมเห็นนะครับซูมกันนะครับถ้าซูมเห็นนะครับ โอเคนะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับเรามาแพ็คจัดของกันนะครับส่วนแบงค์20พระเจ้าตากนะครับไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับ40 บาทนะครับไม่ผ่านใช้นะครับ40 บาทนะครับตอนนี้เพื่อนๆสั่งกันมาวันนี้นะครับ8กล่องแล้วนะครับและยังโทรเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็แปะใบคอนเสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยครับพร้อมส่งครับขอบคุณมากๆครับ แบงค์ร้อยช้างแดง150เก็บเงินปลายทางแบงค์นี้นะครับไม่ผ่านใช้นะครับ40 บาทเก็บเงินปลายทางครับ